สวัสดีครับพบกับผมแอดมินก๊อฟนะครับจากเว็บน้องไอทีดอทคอม สำหรับคลิปนี้จะมาสอนวิธีการแบ่ง พาร์ติชัน นะครับ ซึ่งวิธีการแบ่ง พาร์ติชัน ในที่นี้จะเป็นการแบ่ง พาร์ติชัน ตอนที่เราจะติดตั้ง Windows 10 นะครับ ซึ่งตัวนี้ จาก คลิปนี้จะเป็นการสอน แบ่ง พาร์ติชัน ตอนติดตั้ง Windows 10 นะครับ ซึ่ง ตอนที่เข้ามา ตามสเต็ปเข้ามา ขั้นตอนของการติดตั้ง Windows 10 นะครับ มาเรื่อยๆ next next ทำตามขั้นตอนมาเรื่อยจนมาถึงขั้นตอนแบ่ง partition บางคนยังงงว่าต้องแบ่งยังไงนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอนอธิบายให้นะครับ เริ่มจากในกรณีที่เป็นเครื่องใหม่นะครับ ถ้าเกิดเป็นคอมพิวเตอร์ใหม่ พอมาถึงขั้นตอนนี้จะเจอไดรฟ์ศูนย์แบบนี้นะครับ ส่วนว่าเครื่องไหนที่มีฮาร์ดดิสก์2ลูกก็จะเป็น ไดรฟ์ศูนย์กับไดรฟ์1นะครับ ซึ่งจะเป็นอย่างนี้ ซึ่งยังไม่ถูกแบ่ง พาร์ติชัน ให้เราทำการแบ่ง พาร์ติชัน ก่อน โดยคลิกที่ดิสก์ของเรานะครับ แล้วก็คลิกที่ new ตรงนี้นะครับ คลิกที่ new ครั้งแรกเนี่ยจะเป็นการแบ่ง พาร์ติชัน สำหรับไดรฟ์ C นะครับสำหรับไดรฟ์ C ของเรา จะถูกแบ่งออกมาก่อน เดี๋ยวทดสอบแบ่ง partition ไดรฟ์ C ก่อนนะครับ โดยหน่วยตรงเนี้ย จะเป็นเมกนะครับ หน่วยตรงนี้เป็นเมกแล้วก็ 1024 เมกเนี่ยจะเท่ากับ1จิกนะครับ ของแอดมินนี่ ตั้งไปเป็นที่ 61,440 ก็คือเท่ากับ 60 จิกนะครับ เมื่อเราระบุไซส์เรียบร้อยให้คลิกที่ปุ่ม Apply นะครับ แล้วก็กดโอเคเพื่อยืนยันอีกครั้ง จากนั้นเราจะได้ Drive C นะครับ ตรงนี้คือ Drive C ตัวนี้คือ System Disk ไว้สำหรับกู้ข้อมูลหรือว่าเวลา Windows มีปัญหานะครับ ตรง Partition 1 เรา Drive C ของเราคือ Partition 2 ครับ แล้วก็หลังจากที่เราแบ่งเสร็จเนี่ยจะมี พื้นที่เหลือก็คือ Drive D ของเรานะครับ เหลือเท่าไหร่ ก็คลิก ที่ดิสที่ยังไม่ถูกแบ่งนะครับ แล้วก็คลิกที่ New จะแบ่งหมดเลยก็ได้ โดยที่ไม่ต้องปรับ ตัวเลขไซส์นะครับ หรือต้องการ เพิ่มอีกไซส์หนึ่งก็ หาร 2 หรือว่าหารแบ่งตามกำหนดที่เราต้องการ ในที่นี้ก็คือไดดีนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นการแบ่งไดดีคลิกระบุไซส์เสร็จคลิกที่ปุ่ม Apply ครับ อันนี้ก็เป็นการสำหรับ แบ่ง partition ในตัว Windows 10 เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ ขั้นตอนต่อไปก็คือเลือกที่ Drive C Drive C ของเราคือ partition 2 นะครับ แล้วคลิกที่ปุ่ม next นะครับ พอคลิกที่ปุ่ม next ไปก็จะเป็นการ ลง Windows ตามขั้นตอนตามปกตินะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ครับ ก็สวัสดีครับ